โยโยโยสวัสดีครับ เอฟ ซี คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับเอามาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์นะครับคลิปแรก สาม คู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าทั้งหมดเลยนะครับไปเริ่มที่ไบรตันจะเปิดบ้านเจอกับแอสตันวิลล่าไบรตัน สี่สิบเจ็ด แต้มจากการชนะ สิบสอง เสมอ สิบเอ็ด แพ้ หก นะครับล่าสุดเมื่อสุดสัปดาห์วันเสาร์ครับแพ้จุดโทษฟอเรสต์ตกรอบ เอฟ เอ คัพไปนะครับตัวหลักๆก็อายาลีบาเลบ้ามินเทมิโตมะหน้าเป้าน่าจะเปลี่ยนมาใช้เจ้าเปโดแทนที่ของเวลเบกนะครับในขณะที่วิลล่า สี่สิบห้า แต้มจากการชนะ สิบสอง เสมอ เก้า แพ้ แปด เกมล่าสุดก็เล่น เอฟ เอ คัพสุดสัปดาห์บุกชนะเปสตันมา สามศูนย์ นะครับอูไนเอเมรี่ก็มีผู้เล่นแกนหลักอย่างมอร์แกนโรเจอร์ติลิมันแรดฟอร์ดนะครับยิง สอง ลูกใน เอฟ เอ คัพมีออลลี่วัตกินน่าจะกลับมายืนหน้าเป้านะครับเจอกันนัดแรกเสมอ สองสอง ที่บ้านวิลล่าคู่นี้ก่อนเกมเขายังมองไบรตันเป็นต่อเล็กน้อยเล่นในบ้านไบรตันแต่ว่าแม่ดูแล้วเจอวิลล่าบอลเขี้ยวๆของอูไนครับหน้าวัดใจแอสตันวิลล่าซื้อสองมุมจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ สองแถมหนึ่ง ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
คู่ต่อมานิวคาสเซิลอันดับหกเปิดบ้านเจอเบรนท์ฟอร์ดอันดับสิบเอ็ดนิวคาสเซิลสี่สิบเจ็ดแต้มจากการชนะ สิบสี่ เสมอ ห้า แพ้ เก้า นะครับเกมสุดท้ายคือกลางเดือนมีนาคาราบาวครับนัดชิงชนะลิเวอร์พูล สองหนึ่ง ได้แชมป์นะครับอันที่นี่กอร์ดอนติดโทษแบนคืนนี้ยังลงไม่ได้ครับตัวหลักตัวนารีโจลิงตันบูโน่กีมาไลส์แนวรุกก็ฮาวิบานเจคอบเมอร์ฟี่อเลสซานเดอร์อีซักเจอกับเบรนท์ฟอร์ด สี่สิบเอ็ด แต้มจากการชนะ สิบสอง เสมอ ห้า แพ้ สิบสอง นะครับเกมล่าสุดบุกชนะบอลหมัดมา สองหนึ่ง ในลีกนะครับคริสเตียนนอร์กาดคุมตรงกลางแนวรุกบิยองเอ็มบิวโมเควินชาเดโยฮันวิสซ่าครับเจอกันมาในลีกนัดแรกเบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านชนะ สี่สอง แต่ว่าในคาราบาวครับนิวคาสเซิลก็เอาคืนนะครับเปิดบ้านชนะ สามหนึ่ง ก่อนเกมนิวคาสเซิลเป็นต่อพี่เจนมองว่าบอลคู่นี้มันบ้านใครบ้านมันจริงๆนะครับวัดใจนิวคาสเซิลในเซนต์เจมส์พาร์คจะเปิดบ้านเบียดได้อย่างน้อยหนึ่งประตูครับ ปิดท้ายที่บอร์นมัธเปิดบ้านเจออิปสวิชอันดับสิบแปดนะครับบอร์นมัธสี่สิบสี่แต้มจากการชนะ สิบสอง เสมอ แปด แพ้ เก้า เกมล่าสุดเล่นวันอาทิตย์นะครับไปแพ้คาบ้านกับแมนซิตี้ หนึ่งสอง ตกรอบ เอฟ เอ ครับตัวหลักๆก็เหมือนเดิมครับแลนคริสตี้ องตวนซาเมนโย จัสตินไคลเวิร์ด เอวานิลสันยืนกองหน้าในขณะที่อิปสวิชสิบเจ็ด แต้มจากการชนะ สาม เสมอ แปด แพ้ สิบแปด เกมล่าสุดแพ้คาบ้านกับฟอเรสต์มา สองสี่ นะครับตัวหลักๆก็คันวินฟิลิปแนวรุกฮูลิโอเอนซีโซโอมารีฮัตชินสันหน้าเป้าเลียมดีแลบนะครับนัดแรกเจอกันบอลหมัดบุกชนะ สองหนึ่ง ก่อนเกมเขามองบอลหมัดเป็นต่อเยอะพอสมควรบอลหมัดดีกว่าแน่แต่ว่าช่วงหลังในลีกก็แผ่วนะครับสี่นัดหลังสุดของบอลหมัดเก็บได้แต้มเดียวแถมเพิ่งเล่น เอฟ เอ คัพวันอาทิตย์พักน้อยกว่าอีกนะครับพี่เจมองว่าอิปสวิชบอลวิ่งสู้ฟัดหนีตายหน้าวัดใจอิปสวิชมีมุมเสมอได้เลยครับหรือแพ้เต็มที่ก็ประตูเดียวเฮอยู่ดีเชียร์อิปสวิชทาวน์นะครับสรุป สาม คู่คลิปแรกชอบไปที่แอสตันวิลล่านิวคาสเซิลและอิปสวิชทาวน์ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย